ก้องซด
พชร์มู
ค่ะก้องซด
สวัสดีครับก็ พชร์มูนะครับวันนี้เราต้องเลี้ยงฉลอง
ค่ะ นี่เพราะว่าเมื่อวานนี้
กับผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันได้แล้ว กฎหมายผ่านแล้ว ผู้หญิงกับผู้หญิงก็แต่งงานกันได้แล้ว กฎหมายผ่านแล้ว เพราะตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ LGTB อะไรนะ
LG พูดพูดเลย LG นะ
เรียกไม่เคยมี
LGBTQ
เมื่อก่อนมันแค่มี
I2 IA2 S ISO 42เนี่ยเหรอ
พัด <laughs> ไม่เมื่อก่อนมันมีแค่ L G
BT
B T Q plus
มันจะเพิ่มมาแล้ว
โอ้โหแค่ 6 ตัวยังเรียกยาก อันนี้เป็น 10กว่าตัว
มันเยอะมันมี
สร้างสรรค์นะ
I คือ I นี่คือเกิดมาระบุเพศไม่ได้
ไม่เมื่อก่อนมีแค่ gay king gay queen เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเรียกกันแล้วเนาะ
ใช่ ไม่มีแล้ว เมื่อก่อนมีกระเทยเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเกย์คิงเกย์ควีนเนาะ
อ่ะ ยังไงบ้านเราก็ เขาบอกว่าทันสมัย
แต่จะเป็นใครก็ตามต้องไปกินร้านนี้
เราก็ดีใจด้วย
ใช่ทำไมพี่ไม่ไปเมื่อวานเนี้ย
นะ ได้แต่งงานกันสักทีเขาไม่ได้เชิญเขาไม่ได้เป็นฉันไม่ได้เป็นเขาจะเชิญทำไม
อ้าว หนูก็ไม่ได้เป็นเหมือนกัน
อ่ะเป็นหรือไม่เป็นก็ไปร้านนี้เลย A Bowl of Pasta นะที่ถนนนางลิ้นจี่นะครับ เป็นอาหารสไตล์อิตาเลียน ที่มาพร้อมความโฮมเมดนะฮะแล้วก็สดใหม่ทุกวัน พร้อมเสิร์ฟความอร่อยจากเตานะครับ
เตา
signature ของร้านก็คือพาสต้าเส้นสดทำสดใหม่ๆนะฮะแล้วก็ทางร้านเลือกวัส
วัตถุดิบ
ถุดิบจากธรรมชาติแล้วก็ส่งตรงจากประมงไม่ผ่านกระบวนการแช่แข็ง
ประมง
นะครับ เป็นร้านที่
คนรักพาสต้า
คนรักพาสต้าต้องไปกันนะยินดีต้อนรับก่อนเชฟเมย์แล้วก็คุณพึ่ง
ต้องไปกินพบกับใครพี่พศ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อัน
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี้เชฟมืออยู่เอ้ยเชฟมือ
อันนี้เชฟเมย์ และคุณพึ่ง
เชฟเมย์อยู่ซ้ายมือเจ้าของร้านชื่อคุณพึ่ง
ใช่ค่ะ
เชฟเมย์เสื้อดำอ่ะ
ใช่ค่ะ
เสื้อดำ
ใช่ค่ะ
เชฟเมย์คุณพึ่งขาถามนิดนึงโอ้
ร้านอยู่ตรงไหนของนางลิ้นจี่
จริงๆนะร้านเราอยู่บนถนนนางลิ้นจี่ตรงใกล้ๆกับทางด่วนเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะตรง
อ๋อทางด่วนพระราม 3มันเหรอตรงพระราม
ใช่
ตึก
3
ค่ะทางด่วน ตรงนั้นตรง
J Press ค่ะ
ตึกเจเพลสที่กางเกงในเหรอ
ตึกเจเพลสใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อตึกเจเพลส
ถูกค่ะอันนี้ถูกค่ะ
ถูกต้องค่ะ search หาได้เลยค่ะ
เจเพลสนี่เป็นกางเกงในที่แบบนานมากเนาะ
นานมาก
ใช่ใช่ค่ะ
แต่พี่ก้องชอบผู้ชายแต่งกางเกงในเจเพลสมันเซ็กซี่ดี ตึกเจเพลส
ฉันชอบผู้ชายใส่กางเกงในแอปเปิล
ค่ะ
พี่เหรอ อ่ะต่ออยู่ตรงนั้นเหรอคะอยู่ใต้ตึกเจเพลส
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เหรอเปิดกี่โมงกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ เราเปิดตั้งแต่10มื้อกลางวันเราเปิด 11 โมงถึงบ่าย3โมง
เขาเป็น
อ๋อหยุด
ค่ะใช่
เป็น
รอบๆ
ค่ะเป็นรอบ
รอบค่ะ
รอบๆ
ค่ะแต่ถ้าเป็นตอนเย็นก็เปิด5โมงเย็นถึง4ทุ่มแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เราเปิด
อ๋อ
all day เลยค่ะ
แล้วเปิดมากี่ปีแล้ว
อ๋อ
จะ4ปีแล้วค่ะพี่พศ
โอ้4 ปีแล้วนะก็หลังไอ้นี่ป่ะโควิด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงที่กำลังแบบโอ้
เดี๋ยวเปิดช่วงโควิดเลย
กำลังโควิดเลย
มีโควิดอะไรอย่าง
เฮ้ย
ค่ะ
นี้เลยค่ะ
โควิดนี่คนเปิดร้านอาหารกันเยอะ
ใช่
เยอะมาก
นะ
ร้านคุณคอนเซ็ปต์คืออะไรฮะคุณเชฟเมย์
จริงๆคอนเซปต์ของเราก็คือว่าเราอยากทำให้พาสต้าเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดค่ะ
อืม
เราอยากใส่ความใส่ใจความละเอียดอ่อนแล้วก็ความ craft ลงไปในจานพาสต้าทุกจานที่เราทำ
น่ากินนะพี่ก้อง
ค่ะ
โอ้อิตาเลียน homemade คือไง
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าอาหารอิตาเลียนเนี่ยจะเป็นอาหารที่ใช้วัตถุดิบเป็นหลักเลยในการชู นะคะชูรสชาติหรือว่าการทำอาหารแต่ละอย่างออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากเปิดร้านอาหารพาสต้าคือเริ่มจากเมย์กับคุณพึ่งเนี่ย
อืม
อืม
ทำงานด้วยกันที่ร้าน fine dining แห่งหนึ่งก่อน
อ๋อ
แล้วเขาก็เป็นคนชอบกินเส้น แล้วเขาก็บอ
อ๋อ
อืม
กว่าเนี่ยเขาอยากเปิดร้านเส้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็
ชวนกันเลย
ใช่แล้วก็เอองั้นเดี๋ยวเรามาเป็นที่ปรึกษาให้ก็ได้ เพราะเราเคยทำอยู่ที่
เออ
อืม
เชียงใหม่อะไรเงี้ยชื่อร้านMonkey
เออ
Kitchen
โอ้โหดูสิ
แสดงว่าของทรงนี้เขารักกันมากเพราะเขาชอบกินเส้นไง
เสร็จแล้ว ใช
ใช
ฉัน่น่ะไม่ชอบกิ่น
เออ
แล้วเมย์ก็เรียนจบมาจากที่อิตาลีด้วยก็เลยเอยอยากใช้ความรู้ความสามารถตัวเองมาช่วยช่วยเพื่อนหน่อย
เส้น
เออ
สุดท้ายแล้วก็เลยตอนนี้มาดูแลจริงจังแล้วค่ะแบบมาช่วยกันทำเต็มที่เลยค่ะ
เขาบอก signature คุณคือเส้นสดเส้นสดยังไงคะ
เส้นสดของเราเนี่ยเราเลือกใช้วัตถุดิบคือแป้งเนี่ยนำเข้าจากอิตาลีเลยนะคะน้ำมันมะกอกกับแป้งเนี่ยนำเข้าจากอิตาลีเลย
อืม
แล้วก็เราใช้แป้ง2ชนิดผสมกันนะคะ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะไม่ได้ใช้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นแป้ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นำเข้าแล้วก็ที่สำคัญความสดใหม่ของไข่ค่ะ
เนี่ยเขาทำเส้นสด
อ๋อ
ไข่นี่เราเลือกไข่ที่แบบต้องไม่เกินแบบว่า1วันที่ออกมาจากฟาร์มแล้วต้องส่งตรงถึงเราเลย
อ๋อสดสิสด
ใช่
สด
ใช่
ไข่สดสด
เช้าเช้าเขาจะไปดูไก่พอไข่ปุ๊บเขาหยิบ
ใช่ค่ะ
หยิบ
เลย
คว้ามาทำ
อันนี้จริง
คว้ามาเลย
เลย
ค่ะอันนี้จริง
อันนี้จริงค่ะ
คว้ามาตอกปั๊บทำเลย
อันนี้จริงค่ะ
เรามี partner ที่ส่งไข่ที่ดีให้กับเรา
ฮะส่งไข่บ้างสิวันหลัง
ค่ะ
ไข่ที่ได้มาไข่ค้างคืนทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไข่หนูไม่รู้ว่าจะเลือกได้ถูกใจพี่ก้องหรือเปล่า
ไข่ไม่สดเลยฉันจะไข่ค้างคืนนะเธอ
ได้ค่ะ แล้วเราก็กรรมวิธีน้องๆก็จะ craft เองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพาสต้าของเราผัดจานต่อจานสดใหม่หมด
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
หนูอยากแบบจริงๆแล้วอยากนำเสนอมากคือไอตัวคาลามารีของเราเนี่ยเป็นตัวที่ขายดีมาก
อืม
ถ้ามาแล้วหมดนี่คือลูกค้าเคืองนะคะ
เขาบอกว่าอาหารทะเลนี่ส่งตรงจากสุราษฎร์เลยนะพี่ก้อง
เขาบอก อ๋อ
ใช
ใช
เหรอ
อื่
่
ม
ค่ะคือหนูมีซัพพลายเออร์เป็นน้องที่รู้จักกันเนี่ยเขาเก่ง
มา
อืม
เรื่องการหาวัตถุดิบมาก แล้วก็เขาดูแลเรื่องวัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางจนถึงเราเนี่ยอย่างดี
อืม
ใช่อย่างปลาหมึกเนี่ยต้องดูสดๆนะไม่ฉีดฟอร์มาลีนนะ
มากแล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะใช่อันนี้ถูกต้องเลยค่ะไม่แช่น้ำเกลือเลย
ใช่ค่ะไม่แช่เลยค่ะ
อืม
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เราตายผ่อนส่งเลยนะ
บางคนแพ้อะบอกเบอร์บอกโปรโมชั่นกับในช่วงหน้าค่อยชิมอะบอกเบอร์บอกโปรโมชั่น
อืม
สมมุติถ้าเกิดมาจากรายการ
ก้องซดพชร์มู
ก้องซดพชร์มูนะคะ รับไปเลยค่ะทีรามิสุ fresh ทีรามิสุจากร้านเราเป็นสูตรของเราเหมือนกันนะถ้า
อืม
อ่า
โตละหนึ่งที่ไปเลยค่ะ
ส่วนช่องทางติดต่อก็อยู่ที่นี่เลยเนี่ยขึ้นหน้าจอนะครับสแกน
อ่า
QR code แล้วก็สั่งได้เลยนะสั่งมีส่งทาง
มีออนไลน์ด้วยค่ะ
LINE MAN
มีค่ะมี
มีทางไลน์แมน
LINE MAN
LINE
ค่ะ
นะฮะ
MAN
ค่ะ
ตัว
อืม
โรบินฮูดก็มีค่ะ
เบอร์อะไรนะคะเบอร์066
ใช่ค่ะ 066
066159 ก็ 824 ค่ะ
ค่ะ
นะครับอย่าลืมไปเนี่ยเรามีงานคอนเสิร์ตพิเศษต้อนรับปีใหม่นะครับนะฉลองสาระเฉลิมกรุงเปิดคอนเสิร์ตแรกแห่งปีรำลึกเอลวิสเพสลีย์นะครับราชา rock and roll นะครับในคอนเซปต์เพลงดังจากภาพยนตร์ที่เอลวิสเคยแสดง ถ่ายทอดผ่านเสียงของศิลปินเอลวิสคุณภาพชื่อดังของเมืองไทย
ในคอนเสิร์ต
ใน
King of Rocks and Roll Elvis Presley วันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนี้
เร็วหน่อยนะคะจะหมดเวลาแล้วค่ะ
2568 นะครับบ่าย 2 โมงตรงค่ะณโรงละครนะฮะบรมมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงค่ะ
นำทีมโดย
นำทีมโดยใครคะ
จิรศักดิ์ปิ่งสุวรรณเอ็ดวิทรุ่นใหญ่ของเมืองไทยวศินแสงสินแก้วเล็กเพสลีย์อาเธอร์ฮุเซนสัตวัฒน์ตุงควัฒน์นะครับวิทย์ผาดิหัตถกรนะฮะร่วมด้วยเอ็นวิทรุ่นใหม่แชมป์จากสาราเฉลิมกรุงนะฮะโกหลังวางบาร็อกชลทานนะฮะพีพีอนวัฒน์นิชฉันทัศน์นะครับโดยมีอาจารย์วิรัต อยู่ถาวรศิลปินแห่งชาตินะครับ
อยู่ถาวร
ก็ไปกันนะครับ โดยบิ๊กแบนด์เฉลิมราชร่วมบรรเลงนะครับ พิธีกรโดยโกมุตคงเทพนะฮะ
คอนเสิร์ต King of Rock and Roll นะเอลวิส เพรสลีย์วันอาทิตย์ที่ 6 นี้นะคะ รอบบ่าย 2ศาลาเฉลิมกรุงนะคะ บัตรราคา 1,200 บาทนะคะ ทุกที่นั่งเลยนะคะ
อืม
จำหน่ายบัตรนะคะที่ศาลาเฉลิมกรุงนะคะ หรือไทยทิคเก็ตเมเจอร์ 02 นะคะ 225 8757ถึง8เอาอันนี้เบอร์เฉลิมกรุงค่ะ
อืม
ส่วนทิคเก็ตเมเจอร์ 02 262 3456 หรือ www ของไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยค่ะ
ไปร่วมรำลึกถึงอดีตกัน ตอนนี้ต้องเบรกสักครู่
ตึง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 
เดี๋ยว
ตึงตึง
อันนี้ไม่ใช่เอวิสนะ ไปรำลึกถึงอดีตกัน ตอนนี้เราเบรกสักครู่ เดี๋ยวกลับมา A Bowl of Pasta กันต่อนะครับ
ค่ะ
ได้เลย
ก้องซด
พชร์มู เดี๋ยววันนี้เราจะชิมอาหารจากร้าน A Bowl of Pasta แต่เราจะชิมของหวานก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวละลายพี่ว่าเนาะเอาไหนก่อนคะคุณเมย์
อันนี้นะคะ อันนี้เป็น
นี่เลย สีดำสีดำคุณเมย์
อันนี้สีดำกับอันนี้นะคะ
สีดำไง
อันนี้เป็นลูกแพรตุ๋นไวน์แดงนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับ
โอ้
pavlova แล้วก็ตัวเจลาโต้ที่เราทำเองทุกรสเลยค่ะ
เห็นไหมคะไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวถือให้ดูค่ะ
ไอติมทำเองว่า
ทำเองค่ะ
ทำเองหมดเลยค่ะ
โอ้ไอติมน่าทานมาก
รายการเรามารยาทดีค่ะ
อันนี้เชิญค่ะพี่พลอันนี้เป็น signature อันนี้เป็นพาสต้าป๊อปค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
ขนมหวานจากพาสต้าค่ะ
อาจารย์นี้มั้งค่ะ
มารยาทดี รายการเราไม่มี
อันนี้เป็นขนมหวานจากพาสต้า เราเอาพาสต้ามาทำให้มันเป็นแบบ pocket อย่างเงี้ยค่ะ
นี่น่าทานไหม มีไอติมแล้วอันนี้อะไรน้องเนี่ย
อันนี้เป็นพาสต้าค่ะ พาสต้าแล้วก็สอดไส้ครีมข้าง
พาสต้า
นี่
ในค่ะ
น่าทาน
เขาเป็นคู่นี้เลยคู่นี้เขาบอกว่าเป็นคู่ signature
เขาต้องทานด้วยกัน อันนี้คาวและหวานเหรอ
signature ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไปที่ร้านแล้วสั่งเลย
อันนี้คือพาสต้าซีฟู้ด
ใช่ อันนี้เป็นซีฟู้ดรากูซึ่งเรานอกจากเราจะพัฒนาสูตรอาหารแล้วเรายังพัฒนา
ชิมเลยพี่ก้อง
ชิมได้เลยค่ะ
ตัวบุคลากรของร้านเราด้วยอันนี้ค่ะน้องที่เป็น
พาสต้านี่แป้งมา
เป็นแป้งค่ะแป้งพาสต้าค่ะเอาไปทอดค่ะ
หัวหน้าพ่อครัวของเราอะค่ะเอาจานนี้ไปแข่งชิงชนะเลิศ
หวานไหม
ไม่หวานค่ะ
ได้ที่หนึ่งมาค่ะ
โอ้โห
ไม่กล้ากินเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วน่ารับทานมาก
ใช่ค่ะ
เป็นไง เลิศไหมปากเลอะ
อร่อย
เลิศไหม อันนี้คือพาสต้าที่เรียกว่าได้แชมป์
จริงๆ ลองทานคู่กับ
ต้องซอสครีมด้วยค่ะ
ซอสพาร์มิซานโฟมตัวนี้ด้วยค่ะ มันจะแบบเราเหมือนเราทำให้คนที่ชอบทานแบบมี creamy หรือไม่มี creamy สามารถทานร่วมกันได้
เฮ้ยอันนี้อร่อยนะเนี่ยอันนี้พาสต้าทอดเนี่ย
ค่ะเป็นแป้งพาสต้าคืออยากทำขนมที่มาจากพาสต้าค่ะก็เลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อร่อยท่านผู้ชม
create อันนี้ขึ้นมาค่ะ
คนนี้เขาเป็นเชฟขนมหวานค่ะ หนูเป็นเชฟของคาวเราก็เลยแบบมาร่วมกันทำอะไรที่มันสนุก
ของคาว คุณน้องอันนี้เลิศมากเลยอ่ะ
อร่อยพี่ก้อง ขนมอะไรเนี่ย
อุ้ย ลอง
ทำ
ลองนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
ลอง
ไม่อาจจะกินไอติม
ไอติมก็ทำเอง
ไอ
อันนี้
ค่ะเป็น homemade
ติมก็ทำเอง
ทอดเหรออันนี้
ทุกอย่างที่ร้านทำ
ใช่ค่ะอัน
ทอดเหรอ
เองหมด
นี้เป็นพาส
อร่อย
ค่ะ
ต้าทอดค่ะ
มาก
อุ้ยเละอ่ะ
นี่พี่ก้องต้องตักทั้งชิ้นเลยค่ะ ข้างล่างเป็นซอส dark chocolate
เนาะอร่อยเนาะ
คือพูดง่ายๆว่ามาที่ร้านเนี่ยได้ทั้งคาวทั้งหวานเลยค่ะ
เลิศ แล้วเนี่ยฮะ
อันนี้เป็น dark chocolate ข้างล่างเป็นเหมือนเมอแรงค่ะ
คนที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าอยากชิมนะเราโทรไปเลย ไม่ได้ชิมฟรีนะสั่งไปกิน 066-159-9824 นะฮะ หรือ Line
A Bowl of
หนูอยากให้พี่
@abowlofpasta นะครับ
Pasta ค่ะ
ก้องชิมปลาหมึกให้หนูหน่อย confirm ว่าปลาหมึกหนูสดจริงป่ะ
Facebook ก็มี
ได้
นะครับ หรือสั่งเดลิเวอรี่ได้เลย
อันนี้อร่อยจ้ะ พี่ว่าข้างหน้าเป็นแมลงเลิศมาก
อ่ะต่อจานต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ Hunger Beef ค่ะ
ฮังกะบีฟ
เป็นเนื้อ
ค่ะเป็นเนื้อสเต็กค่ะ เป็นเนื้อส่วนคั่วตับที่แบบหนึ่งตัวมีแค่ประมาณ
แต่
1 ชิ้นแบบ
พี่ว่าล
2-3 โลแค่นั้นเองค่ะ
มันแดงอ่ะ
องดู
ซูวีมาแล้วค่ะอันนี้สุกแน่นอน
ครับค่ะ สุวีคือปลอดภัยสุก
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงก้องขอกินแค่มะเขือแครอทได้ไหม
อันนี้เป็น
อันนี้มันหวานค่ะ
มันหวานค่ะ
อ๋อโร
sweet potato ค่ะ
เป็นมันหวานค่ะ
ตายแล้วเหมือนแครอทเนอะตาย
มันหวานค่ะ
มัน
sweet potato ค่ะ fry
อุ้ยตายแล้วใช้มือนิดนึงนะเป็นฝรั่ง
อ้าว โอ้
เนื้อนุ่มมากค่ะ สุกแล้ว ใช่ค่ะ
เก๋มากๆไม่กินเนื้อเหรอ
เดี๋ยวกิน
อ่ะ
นี่ค่ะนี่ชิมปลาหมึกใช่
ต่ออันนี้รสนี้
จิ้มด้วย จิ้มด้วย
บางนี้คือทุกของคุณทุกคนต้องสั่งใช่ไหม
ใช่ เป็น signature ถ้ามาแล้วไม่มีนี่คือโกรธนะ
อุ้ยมันหวานอร่อยนะ
อืม
ลูกค้าโกรธมากเลยอะถ้ามาแล้วแบบไม่มี
สั่งเลยท่านผู้ชม อร่อย LINE MAN ก็มีเข้าไปเลยพิมพ์ไม่นี่เลย A bowl of
ปลาหมึกไม่เหนียวเลยค่ะ ปลาหมึกแบบ
pasta
หวานกรอบ
นะครับร้านเขาอยู่ที่ไหนนะ
นี่ขนาดทอดไว้รอเขา
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
ร้านนางลิ้นจี่ค่ะถนนนางลิ้นจี่
สั่งเลย
นางลิ้นจี่
ค่ะตึก J Place ค่ะ
เปิดปิดแค่วันจันทร์วันเดียวนะครับวันธรรมดาเปิด2รอบ 11 โมงถึง 14 บ่าย
สองชิ้นนะ
2 แล้วก็ 5 โมงถึง 4 ทุ่ม
ดีใจที่ชอบค่ะ
เสาร์อาทิตย์เปิด all day
ครบ
ปลาหมึกค่ะต้องลองชิมค่ะ
อ่ะ
นี่ยกให้ยกให้พี่
ทำไมไม่ยกมาให้ฉันล่ะ
หนูยกเองหนูยกเองหนูยกเอง
เชฟ
ชี้ทำอยู่กับมือฉันเป็นยาวเป็นแม่นาคอ่ะมันจะตักถึงที่ไหน
อร่อย เอามือหยิบเลย
ไม่ได้ออกรายการเราต้องเป็นผู้ดีนิดนึง
นี่อันนี้อร่อยมาก
อ่ะไม่โปรโมทอะไรเหรอเนี่ย
อ่ะพูดเบอร์พูดเบอร์
อ่ะบอกเบอร์อีกทีนึงเนาะ
นะคะก็ถ้าเกิดสนใจนะคะมาทานอาหารที่ร้านแล้วนะคะ โทรมาได้เลยนะคะสำรองที่นั่งที่ 0661599824 นะคะ เราเปิด ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะ มีห้อง private สำหรับ group party ด้วยค่ะ
แฟนต้องซดพชร์มูไปที่ร้านนะฮะแล้วเขาจะสั่งอาหารทานแล้วเขาจะ
อืม
แถมทีรามิสุให้เลยค่ะ
แถมขนม หนึ่งที่ต่อหนึ่งโต๊ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทีรามิสุของเราก็เป็นสูตรพิเศษที่ทำถ้วยต่อถ้วยณเวลานั้นเลยค่ะ
ปลาหมึกอร่อยมาก ปลาหมึกชุบแป้งทอดอร่อยมาก
อร่อยเนาะ จริงๆ
อ่ะพี่ก้องฟินิกซ์เขาทำอะไรฟินิกซ์
อร่อย คุณหนึ่ง ชวนฉลองเทศกาลตรุษจีน Chinese New Year 2025 วันที่ 24 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์นี้นะเป็นแหล่งรวมอาหาร และสุดยอดความอร่อยในใจกลางเมืองย่านประตูน้ำขอเชิญทุกท่านนะฮะเข้าสู่ปีงูด้วยการร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนพร้อมร่วมประดิษฐานองค์พระจีน หลากหลายองค์เพื่อสักการะบูชาเสริมดวงในปี 2568 เป็นปีที่ดียิ่งขึ้นภายในงานกิจกรรมพิเศษมากมายหลายอย่างที่จัดขึ้นค่ะ
ในระหว่างวันที่ 24 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์นี้ครับณบริเวณ Common Space ชั้น G โครงการฟีนิกซ์ไอ้พันทิพย์เก่าไง
อ่า
อ่าใช่ใช่
นะครับเรียกว่าวันที่ 24 ถึง 25 มกราคมรับฟรีองค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือ
เออ
ครับวันที่ 24 มกราคมร่วมฟังหัวข้อเสริมมงคลชีวิตตรุษจีน 2568 ตามหลักพุทธศาสนามหายานนะฮะวันที่ 25 68 นี่ก็พบกับอาจารย์ไวส์ เปิดดวงหมอดูโอปะ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายไปเลยนะครับฟินิกซ์ไปแถวแถวประตูน้ำนะฮะ
เออ
หรือใครไปไม่ถูกก็พันทิปเก่านะฮะอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเรากลับมา A Bowl of Pasta กันต่อตอนนี้ขอชิม ปลาหมึกอร่อยมากท่านผู้ชมสั่งได้เลย
อร่อยมาก นี่อันนี้ชอบมาก
LINE MAN สั่งปลาหมึกนะไม่อร่อยให้ตบเลยเนี่ย
เออ ก้องซด
พชร์มู
มาแล้วค่ะตอนนี้อยู่ร้านอะไรฮะ
อ่ะพาสต้า
A Bowl of Pasta ค่
ที่ไหน
ค่ะ
ะ
ฮะ
ถนนนางลิ้นจี่ค่ะ
บอกเบอร์ค่ะ
0661599824 ค่ะ หรือ @abowlofpasta ได้เลยค่ะ Line แอดนะคะ
อ่ะ มาที่เมนูต่อไปค่ะ เอามาไหนก่อนคะ
อันนี้ก็จะเป็น signature ของเราเหมือนกันนะคะ เป็น gnocchi pesto ที่เสิร์ฟพร้อมกับตัว
กินคู่กันไหม
อันนี้จริง ๆ แล้วเราเสิร์ฟพร้อมกับเนื้อค่ะ
อ๋อโอเค
เป็น rocket salad
อันนี้นะคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นจานที่photogenic แล้วก็ลูกค้าชอบสั่งมากเลยค่ะตัวนี้
เมื่อกี้ทานเนื้อย่างอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
Hunger ค่ะ
ฮังเกอร์ทานไปชิ้นหนึ่งโอ้โหติดใจมาก
อันนี้กินยังไงคะคุณกินคู่กันเลยเหรอ
อันนี้คลุกได้เลยค่ะ มันจะมีมะเขือเทศ sun-dried นะคะมีตัวกระเทียมที่เราเอาตุ๋นน้ำมันมะกอกก่อน
sun-dried
แล้วก็ตัว
อืม
แซลมอน
ปลาแซลมอนเนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเราทำ dry aged แซลมอนแบบเคียว
อร่อย
อร่อย
ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
แปลกมาก
เขาไม่ได้อิตาเลียนจ๋านะเพราะเขามีรสแบบอิตาเลียนสำหรับ
ใช่ค่ะ
คนไทย
คนไทยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราคำนึงถึงว่าจริง ๆ แล้วกลุ่มลูกค้าที่ทานของเราเนี่ยเป็นคนไทยซะเป็นส่วนใหญ่เพราะเราตั้งอยู่ในประเทศไทยถูกไหมคะ เราแค่ใช้เทคนิคแบบอิตาเลียน
เขา
แล้วก็ปรับรสชาติให้มันเข้ากับ
แต่ ให้มันถูกคอคนไทย
ใช่ถูกปากคนไทยค่ะ
ทรัฟเฟิลค่ะ
ทรัฟเฟิลค่ะ เราให้ทรัฟเฟิลมาจุกๆ พี่ก้องคนคนคนแล้วก็แบบซดได้เลยค่ะ
นี่
ไว้ปลาหมึกหมดแล้วอะ
<laughs> หนูการันตีไม่เหนียวใช่ไหมคะพี่พศแบบปลาหมึกแบบว่า
อันนี้ทัฟเฟอร์
ไม่เหนียว
ปลาหมึกดี
แบบกรุบกรอบ
อร่อยหอม
มากสดมาก อันนี้ทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิลค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาคุณพศ
นะ
ทรัฟเฟิล
ครีมชีสนี่
เมื่อฉันจะกินไก่
ครีมชีสเนยนี่นำเข้าหมดเลยนะคะ แล้วก็ทรัฟเฟิลเนี่ยก็มาจากอิตาลีเลยค่ะ
นี่ วันนี้สลัดกินกับอะไร
สลัดกินกับเนื้อค่ะอันนี้ก็เป็นสลัดกินกับไก่อย่างเงี้ยค่ะ
มาเนื้อค่ะ
มีเราเสิร์ฟ
อันนี้ไก่
อันนี้เป็น organic baby chicken ค่ะ เราเอามาซูวีแล้วก็เอามา
เป็นลูกไก่
ทอดกับเนยอีกทีหนึ่ง
ไม่มีมีดเหรอ
ไก่รสไหม
นุ่มมากค่ะตัดได้เลยค่ะ
นุ่มค่ะ
เดี๋ยวลองกินสิ
potato
มันฝรั่งนี่เป็น
อันนี้อะไรมันบดเหรอ
smash potato ค่ะ
potato cocktail ค่ะ
อันนี้มันบดเหรอ
เป็นเราใช้ cocktail potato เอามาต้มกับน้ำสต๊อก แล้วก็ smash ให้มันแบนแล้วไปทอดกรอบอีกทีหนึ่งค่ะ เหมือนแบบเป็นสไตล์ smash
เป็น
อร่อยอ่ะเขาทำอร่อยอ่ะ
potato
ดี
แล้วน้ำสลัดอยู่ไหนอ่ะ
อร่อยพี่พศ
อันนี้จะเป็นแบบเราทานเลี่ยนค่ะพี่โพทานอัน
จิ้มทานกับนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
นี้ได้เลย
ทานกับนี้ได้เลยค่ะ
ดีอ่ะ
อร่อยท่านผู้ชมอยู่ที่ไหนนะร้านน่ะ
อยู่ตึกเจเพรสค่ะ Search ได้เลยค่ะตึก
ไก่เลิศ
J Press ถนนนางลิ้นจี่นะคะ มี A Bowl of Pasta ตั้งอยู่ชั้น1ค่ะ ใต้ตึก J Press เลยค่ะ
เขาเปิดเป็นรอบนะ
มีที่จอดรถนะคะ สะดวกสบาย มีที่จอดรถ 7 ชั้นเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้อง
จอดบนตึก
ไก่เลิศ
กังวล
ได้เลยค่ะ
เปิดเป็นรอบยังไงฉันเอาแล้วยกแล้วเนี่ย
ก็คือมื้อกลางวันค่ะ เราเริ่มต้นที่ 11 โมงเช้านะคะ แล้วก็last order เนี่ย เราอยู่ที่บ่ายสองครึ่งแต่ก็นั่งต่อได้นะคะ
เออ
แล้วก็ส่วนตอนเย็นเนี่ย เราเริ่มต้นที่ 5 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มค่ะ last order ที่ 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
เสาร์อาทิตย์
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็นเนื้อค่ะ เนื้อนี่นะคะ เราใช้เนื้อแก้มวัววากิวนะคะ มาตุ๋นแล้วก็ผัดกับซอสไวน์แดงนะคะ ตัวนี้
พี่ก้องไก่เขานุ่มมากเลยอ่ะ
มาก
ลูกเด็กไก่อายุกี่เดือนเนี่ย
อันนี้เป็น baby เลยค่ะพี่พศค่ะ
พี่พศ
เบบี้ค่ะ
เนื้อเอาไหม
อันนี้สุกค่ะ
เป็นเนื้อตุ๋นอันนี้สุก
เนื้อสุกเลย
นี่เนื้อตุ๋นค่ะพี่พศ
ค่ะ
มาพี่ก้องถามใหม่เร็ว
อ่ะพี่พูดไปเรื่อยๆไป
<laughs> หนูต้องบอกว่าที่ร้านเราอะค่ะการเลือกสรรวัตถุดิบอะเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมาก
อ่ะพี่ก้องไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอ
อยากชิม
คนให้เขาไง
<laughs> คนเอาอะไรพี่พศ
เหรอ
ก็พี่ว่าไม่ชิมอ่ะ
อ่ะ ใช
อยากกินเส้นพาสต้าเขาเส้นก็น่ากินมากพี่ดูเส้นเขาดิ
่ ใช่
ปาปาเดเล่ค่ะนี้เป็นเส้นใหญ่ค่ะ
อันนี้เป็นเส้นใหญ่ค่ะ เป็นเส้นใหญ่เป็น signature ของเราเหมือนกันนะคะเส้นจะกรึบๆอ่ะ
อ๋อ
เอากินอย่างนั้นเลยแล้วเจ้าแม่กวนอิมจะอยู่ด้วยเหรอเนี่ย ก็หนี
หนู
ท่านไม่
ไปแล้วนะ
นี่ท่านไม่ว่าค่ะ
ว่าค่ะเป็น
เป็นการทำงาน หนูก็เวลาขอท่านก็ยกมือไหว้บอกว่าอุ้ยหนูจะทำความดีอย่างอื่นตอบแทนเลยนะคะ
หวานพี่ก้องเนื้ออร่อยมากชิมเนื้อไปเลยชิ้นหนึ่ง
เลิศ อร่อยดีมากรสชาติดีมาก
เนื้ออร่อยนะ
รสชาติดีมาก อ่ะพูดเบอร์ไปเรื่อยพูดเบอร์
พูดไม่พูดเลยเหรอคะ โอเคค่ะ สำรองที่นั่งกันเลยนะคะ 0661599824 คือจริงๆแล้วว่าไม่อยากพูดมากอยากให้ทุกคนไปลองชิมของเรานะคะ ไปดูว่าพาสต้าที่เราตั้งใจทำแล้วก็ craft เนี่ย
โอ้เส้นใหญ่คุณเลิศมาก
แบบเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะคำโปรยของเราก็คือว่า
เขามี Delivery ด้วยนะ
A bowl of pasta a bowl of happiness นะคะ เราอยากให้ทุกจานพาสต้าของเราเป็นจานอาหารที่สร้างความสุขให้ทุกคนนะคะ
อ่ะน้อง Delivery ทำไง Delivery
Delivery นะคะ สั่งผ่าน Line Man หรือว่า
ไลน์แอด
Robinhood แล้วก็ Line แอดได้เลยค่ะ
โรบิน
เมนูแนะนำนี่แนะนำไก่เลยนะแล้วก็เนื้ออร่อยมาก
เออเนี่ยก็อร่อยซีฟู้ดเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
คือนอกจากจะมีเส้นพาสต้าที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะคะ พวกจานที่เป็นสเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะพยายามใส่ เขาเรียกว่าลูกเล่นนะคะ แล้วก็ความพิเศษลงไปในแต่ละจานของเราด้วยค่ะ
เชฟอะไรนะ
เชฟเมย์กับเชฟพึ่งค่ะ
เชฟเมย์กับคุณพึ่ง คุณพึ่งเป็นเชฟผลของ
ขนม
ขนมหวาน
หวาน
หวานค่ะคนนี้ทำของคาวคนนี้ทำของ
ค่ะขนมหวาน
คุณว่าไงคุณว่าไง
หวานค่ะ
ฮะบอกว่าเลยว่าร้านอาหารA Bowl of Pasta อร่อยจนต้องกราบนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อืมค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาป้ายเลย
มาคราวหน้าปลาหมึกมาอีกนะ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายบอกเบอร์บอกโปรโมชั่นเลย
ได้ค่ะ ก็สำหรับทุกท่านที่ชมรายการอยู่นะคะ พบกับเราได้ที่ A Bowl of Pasta นะคะ บอกเลยค่ะว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะ รับฟรีทันทีทีรามิสุ signature ของร้านเราค่ะ แล้วก็สำรองที่นั่งได้ที่ 0661599824 ค่ะ
อร่อยจริงๆไม่งั้นพี่ก้องไม่ตักแล้วตักอีกหรอก นะอ่ะวันนี้หมดเวลาใช่ไหม
อร่อย
ตอบเสร็จใช่ไหม ถ้าไม่ตอบฉันจะกินอีก วันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่เราสี่คนลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ A Bowl of Pasta อาหารอร่อยจริง ๆ อ่ะลากันหน่อยไหมพี่ก้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซด
พชร์มู